วันนี้มาในคลิปแบบ ตอนแรกไม่ได้คิดจะมา <laughs> อิตาบาสแกกระเฮือนกระหืออือลือนะอยากได้
ผมก็แค่ถามเฉยๆว่าจะกดกาชาไหมแต่ต้นก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาผมกลัวแล้วผมหวาดกลัวกับกาชาเกมนี้เหลือเกิน
หวาดกลัวดิ
ตาบาสเปิดให้ผมหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เออหมายถึงว่าเปิดไอดีตัวเองให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
<chuckles> ไม่ใช่ ผมจะดองผมจะดองแล้วผมไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ตั๋วผมเหลืออยู่10ใบเอง เปิดเล่นดีไหม10ใบเนี่ย10โล ได้ก็เอาไม่ได้ช่างมัน
กลัวอะไรอะคุณ
แต่ผมรอดูตะบาสก่อนดีกว่า หรือกูเปิดเลยวะ 10ใบเนี่ย
คุณกำลัง คุณกำลังกลัวอะไรอยู่
กลัวดิ 2.5 ปีมันกำลังค้ำคออยู่มันขี่คอผมอยู่
อีก2 อาทิตย์ใช่ไหม
<laughs> กลัว
<chuckles>
ตัวอะไรไม่รู้แหละแต่พิวกิมแน่ๆกลัว
อะไรก็ไม่รู้กลัวไว้ก่อน
ใช่ อะไรก็ไม่รู้อ่ะมา
ผม
10โลแล้วกันเดี๋ยวไลฟ์ให้ตาบาสดูแป๊บหนึ่งนะ10โลไม่ออก
ไป ไหนไหนไหน10 โล
ก็ไม่ออก
ไหนดูดิ
ให้มันทวงบัลลังก์ป่าต้นคนดวงดีดิ
เออ10 โลมาเลยอะไรเงี้ยตึ้ม
10 โลมาเลยใช่ แต่ระแวงเหมือนกันนะ ดูสิโลลิมันยังมีน้อยๆอยู่มา เอ้ย นะโม
โอ้โหม่วง ม่วงว่ะ
ตุ้ม โอเคเจ๊งไป
ปิ้งเออเรียบร้อยโอ
อ๋อจบโอ้โหมาซะเยอะเลยโอ้โหมีฮาร่า
้ โอ้โหมีฮาร่า <chuckles> มาซะสี่ตัวเลยเจ้
เยอะจังไงอ่ะพอหมดเลี้ยว
เออ เอาพอแล้วเหรอเออเกลือสิ
มันก็แค่10โลจะไปออกได้ไงวะใช่ไหม
จริง
รอดูตะบาสดีกว่า
แค่10 โลจะไปออกได้ยังไง โอเค
ไป
กดเลยไหม
ดิ
เอาเลยนะ
เอาเลย
เอาเลย เออตื่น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 ไม่ใช่ <chuckles> ผิดเพลงผิดเกม <chuckles>
ไปสำแดงพลังดิ
เออสำแดงพลังดี
เยอะ
ของหายากของเกมนี้โอ้โหม่วงมาเลย อ้าว
ว้าว
อ้าว อ้าวตัวแรกเลยโอ้ยเตต้าด้วยเอาแล้วเอาแล้วอู้ออกมาเป็นอลิสเจงโอเคได้จบ
โอ้โหแล้วตัวแรก โอ้โห
<chuckles>
อะไรวะ
โอเคจบ
10โลจะไปออกได้ไงวะ10โลจะไปออกได้ไงวะ